เฮ้ย เมื่อตำนานได้กลับมาอีกหนึ่งครั้ง MSI ได้กลับมาบุกตลาดกับ Gaming Notebook MSI Katana ก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Extreme IT ทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยอยู่กับโน้ตบุ๊ก MSI Katana GF66 นะครับต้องบอกก่อนว่าทาง MSI เนี่ยเขาเคยออกตัว Katana เนี่ยมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยมีการปรับปรุงใหม่ออกแบบใหม่นะครับแล้วก็เรียกว่าเขามีตำนานที่เรียกว่ายาวนานมากๆต้องบอกก่อนนะครับว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เขามี story หลากหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนที่ออกแบบดีไซน์นะครับในเรื่องของจุดรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับเครื่องนี้เนี่ยก็เรียกว่ามีแรงบันดาลใจมาจากตัวดาบคาตานะนะครับซึ่งตอนนี้เครื่องนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวางอยู่ข้างผมนะครับเป็นตัว MSI Katana ในรหัส GF66 สเปครุ่นใหม่ล่าสุด CPU ตัวนี้ครับ Intel Core i7 12700H ตัวแรงเลยนะครับก็เป็น CPU ที่มีสูงสุดถึง 20 thread ด้วยกันแต่ความเทพขนาดนี้เนี่ยแน่นอนเขามาพร้อมกับการ์ดจอที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดครับ GeForce RTX 3070 Ti ผมบอกก่อนนะว่าการ์ดจอตัวนี้โหดจริงเด็ดจริงคือตัว TGP ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 80 วัตต์บวก 25 วัตต์รวมเป็น 105 วัตต์ วัตต์เนี่ยอาจจะดูน้อยแต่พอลองเล่นลอง test จริงอุ้ยแรงว่ะต้องบอกว่าแรงจริงก็สำหรับเจ้า MSI เครื่องนี้นะครับอย่างแรกที่ผมอยากจะให้ดูก่อนเลยก็คือในส่วนของตัวหน้าจอนะครับหน้าจอเนี่ยเปรียบเสมือนนักรบนะครับที่ต้องการการมองเห็นได้อย่างรวดเร็วสายตาแบบเหี่ยวคมชุบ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 นะครับตัวนี้เขาเลยให้หน้าจอแบบ 240 เฮิร์ตซ์นะครับเป็นหน้าจอที่เรียกว่าอัตรา refresh rate สูงมากนะครับแถมยังได้ในเรื่องของค่าสีที่เรียกว่าแม่นยำฉับไว 100% sRGB โอ้โหนี่มันเป็นหน้าจอสเปคสุดสำหรับทางของโน้ตบุ๊กเลยก็ว่าได้นะครับด้านบนตัวนี้เขาก็มีตัวกล้องเว็บแคมมาให้ด้วยพร้อมกับตัวไมโครโฟนนะครับซึ่งไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยเขามาพร้อมเทคโนโลยี noise cancelling นะครับสามารถตัดเสียงรบกวนอะไรต่างๆได้แล้วก็มีในส่วนของตัวระบบ AI ที่เรียกว่ามาพร้อมกับตัว CPU เครื่องนี้ครับพูดไปแล้ว AI เขามาพร้อมกับ Windows 11 ซึ่ง Windows 11 ตัวนี้ถ้าเขาใช้คู่กับตัวที่เป็น CPU Generation ที่ 12 นะครับเขาจะให้ performance อะไรต่างๆเนี่ยที่เรียกว่าดีมากๆนะครับทำให้การเชื่อมต่อเข้าถึงข้อมูลเนี่ยได้แบบ direct กันเลยทีเดียวนะครับในส่วนของตัวโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ครับเป็นหน้าจอไซส์ 15.6 นิ้วนะครับแต่เป็นโน้ตบุ๊กที่เรียกว่ามีตัว numpad มีตัวคีย์บอร์ดอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาค่อนข้างจัดเต็ม MSI นะครับยังคงคอนเซปต์ว่าคีย์บอร์ดของเขาเนี่ยต้องเป็นแสงไฟสีแดงนะครับมันคือเลือดของนักสู้มันคือเลือดของซามูไรนะครับในส่วนของด้านฝั่งนี้ครับเขาจะมีโซนที่เป็นตัว numpad นะครับตัวเลขซึ่งตรงฝั่งตัวเลขเนี่ยเขาจะทำออกมาเรียกว่าเล็กมากครึ่งหนึ่งนะครับทำให้ยังสามารถกดได้พิมพ์ได้แต่ก็ไม่ได้มาเบียดเบียนในส่วนของตัวปุ่มคีย์บอร์ดจนเกินไปนะครับซึ่งคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับเขาจะมีคีย์ลัดฟังก์ชันหลากหลายอย่างมากๆนะครับพวกตัว MSI Center เนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปทางตัวโปรแกรมนะครับเราสามารถกดการใช้งานแล้วก็ control ตรงนี้ได้นะครับปุ่มด้านบนก็จะมีทั้งเปิดเสียงปิดเสียง mute ไมค์เปิดกล้องปิดกล้องเว็บแคมปรับแสงไฟเนี่ยเราแค่กดแค่ประมาณนี้มันก็สามารถ ปรับได้แล้วนะครับเนี่ยลดแสงหน้าจอเพิ่มแสงหน้าจออะไรต่างๆนะครับหรือว่าจะเปิดตัวแอปพลิเคชันปรับโหมดเห็นไหมครับเนี่ยก็จะมีเนี่ยปรับโหมดเน้นแบตเตอรี่ตามตั้งค่า performance balance เซตได้หมดนะครับหรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของการปรับรอบพัดลมนะครับเนี่ยแค่กด FN ท่านี้เสียงดังเลยนะครับผมหรือว่าจะทำการ FN ปุ๊บปิดพัดลมก็ได้นะครับซึ่งตัวนี้เขามาพร้อมกับเทคโนโลยี Cooler Boost 5 นะครับเป็นเทคโนโลยีตัวใหม่ล่าสุดนะครับการระบายความร้อนดีนะครับเรื่องของการจัดการซอฟต์แวร์อะไรต่างๆ รอบนี้คือ MSI จัดฟีเจอร์ประสิทธิภาพเยอะมาก แล้วก็มีตัวหนึ่งที่แอบสนใจมากๆครับ นั่นก็คือเจ้าตัวซอฟต์แวร์ MSI App Play นะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นการร่วมมือระหว่าง BlueStack กับตัว MSI นะครับ เพราะว่าสมัยนี้เนี่ยมีการเล่นเกมโทรศัพท์มือถือเยอะมากมายนะครับ และหลายๆคนเนี่ยก็อยากเอามาเล่นบนโน้ตบุ๊กนะครับ MSI ก็เลยจัดตัว BlueStack ให้อยู่บนซอฟต์แวร์ของทาง MSI เลย แล้วก็ยังมีในส่วนของตัว MSI ที่สามารถแปลงให้มันเครื่องเล่นเหมือนกับคอนโซลก็ได้ใช้งานจอยอะไรต่างๆ อันนี้ถือว่าเด็ดมากสำหรับในส่วนของซอฟต์แวร์ทาง MSI นะครับ ตรงนี้ครับจะมีสติกเกอร์ Intel Core i7 แปะเอาไว้พร้อมกับการ์ดจอที่เป็นตัว GeForce RTX นะครับ 3070 Ti สำหรับเครื่องนี้มี HDMI ก็หมายความว่าเครื่องนี้เขามีพอร์ต HDMI มีตัว Touchpad อะไรต่างๆ ให้มาค่อนข้างใหญ่นะครับลำโพงครับมีมาให้ 2 ตัวซ้ายขวาแน่นอนเขามาพร้อมกับตัว Nahimi นะครับก็เป็นซอฟต์แวร์คู่บุญคู่ใจของทาง MSI นั่นแหละ เรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อครับ อย่างแรกเลยอยากจะให้ดูด้านซ้ายมือก่อนฝั่งนี้ครับ พอร์ตด้านซ้ายมือเนี่ยเขาจะมี USB เพียงแค่ 2 ช่องเท่านั้นนะครับ เป็นตัวพอร์ต USB Type A พร้อมกับรูระบายความร้อนนะครับ ในส่วนทางด้านหลังเนี่ยไม่มีพอร์ตการเชื่อมต่อแต่อย่างใดเลยนะครับ โดนตัดออกทั้งหมด อันนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจคอนเซปต์ของทาง MSI อยู่ดีนะครับว่าเพราะอะไรทำไมถึงเอาพอร์ตหลักๆ มาไว้ทางด้านขวามือนะครับ ในส่วนด้านขวามือเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวพอร์ต LAN RJ45 มีพอร์ต HDMI USB Type C USB Type A พอร์ตแจ็ค 3.5 มิลนะครับสำหรับการเสียบหูฟังไมโครโฟนก็พอร์ตโดยส่วนมากเนี่ยเรียกว่า 70 กว่าเปอร์เซ็นต์อยู่ทางด้านขวามือหมด อันนี้ก็ถ้าใครใช้เมาส์ขวามือมันอาจจะมีแบบติดขัดได้นะครับ อันนี้ก็เป็นมาอย่างนี้ตลอดสำหรับทาง MSI เนาะ ในส่วนของด้านหลังบ้างแล้วกัน เมื่อกี้พูดมาด้านหลังแล้วนะครับ ฝาหลังเครื่องนี้นะครับจะมีตัวโลโก้ MSI ซึ่งรอบนี้ทาง MSI เนี่ยเขาจะไม่ได้มีการลงสีแดงเอาไว้ เขาจะเป็นการปั๊มลึกลงไปนะครับเพื่อที่จะให้แบบมันเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่สามารถใช้งานทั่วๆไปก็ได้ เล่นเกมก็ได้พกพาไปไหนเป็นโน้ตบุ๊กสาย creator ออกแบบได้ทั้งหมดนะก็เรียกว่าทำให้มันเป็นโน้ตบุ๊กที่มันดูclean clean มันดูกลางๆ เวลาแบบเอาไปทำงานที่ออฟฟิศได้ไม่โดนเจ้านายว่าเอามาเล่นเกมทำไมนี่นี่มันโน้ตบุ๊กเล่นเกมไม่ใช่นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นการออกแบบใหม่นะครับด้านหลังตัวนี้ครับเขามีการออกแบบรูระบายความร้อนเป็นแบบรังผึ้งตัวนี้เขาบอกว่ามีการออกแบบดีไซน์ที่คิดมาอย่างยาวนานมากๆนะครับแล้วก็รูระบายความร้อนตัวนี้ก็มีรูระบายความร้อนมาให้ค่อนข้างเยอะนะครับโดยด้านล่างตัวนี้ครับเขาก็จะมีสติกเกอร์บ่งบอกรหัสรุ่นแบบละเอียดเอาไว้นะครับก็ GF66 เนี่ยมันจะมีหลายรุ่น ซึ่งเครื่องนี้ครับจะเป็นตัวรหัส 12UGS-276TH นะครับก็เป็นโมเดลที่เอามาขายในประเทศไทยก็จะมี RAM 16 GB bus 3200 SSD 1 T CPU i7 Gen 12 การ์ดจอ 3070 Ti น้ำหนักตัวเครื่องทั้งหมดนะครับจะอยู่ที่ 3.25 กิโลด้วยกัน เดี๋ยวเราไปลองดูข้างในดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ เปิดฝาออกมาเนี่ยภายในเราจะเห็น heat pipe ที่เรียกว่าเยอะมากเป็น heat pipe ทองแดงจำนวน 6 เส้นด้วยกันนะครับช่วยระบายความร้อนในส่วนของตัวชิป GPU ในส่วนของตัว CPU แล้วก็ในเรื่องของตัวภาคจ่ายไฟนะครับพัดลมซ้ายขวามีการระบายความร้อนที่เป็น heat sink ทั้งหมด 3 จุดด้วยกันนะครับด้านหลัง 2 ด้านข้าง 1 ในเรื่องของตัวแรมครับแรมก็มีทั้งหมด 2 สล็อตด้วยกันนะครับ ก็จะใส่มาเรียบร้อยแล้วตัวละ8 กิก 2 ตัว bus 3,200 M.2 ด้านซ้ายมือ 1 ตัวครับ1เทเลไบต์แต่ถ้าใครบอกว่าใช้งานไม่เพียงพอ มีสล็อตว่างอีก 1 สล็อตสามารถอัปเกรดได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวแบตเตอรี่ จะมีความจุอยู่ที่ 52 วัตต์อาวด้วยกันนะครับ ก็เป็นแบตเตอรี่ที่ไซส์ไม่ได้ใหญ่มาก อันนี้ต้องบอกตรงๆเลยว่าโน้ตบุ๊ก gaming กับแบตเตอรี่ 52 วัตต์อาวเนี่ยถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับ ถ้าอยากจะใช้งานได้ทั้งวันก็ต้องใส่มา 99 วัตต์อาวแต่เครื่องก็จะหนักซึ่ง MSI เขามองว่าคนที่แบบอยากจะใช้ performance ทรงพลังก็ต้องพกอะแดปเตอร์อยู่แล้วอะแดปเตอร์เครื่องนี้ 230 วัตต์นะครับ โดยนี่คือขนาดอะแดปเตอร์ของตัวเครื่องตัวนี้นะครับ ซึ่งอะแดปเตอร์มีความใหญ่ค่อนข้างพอสมควรเลย น้ำหนักก็น่าจะครึ่งโลประมาณครึ่งโลนะครับ ขนาดเท่าฝ่ามือนะครับ ถ้าเราพกไปเนี่ยโน้ตบุ๊ก 2.25 อะแดปเตอร์อีกครึ่งโลนะครับ รวมๆกันเนี่ยก็อยู่ประมาณ 2 โลปลายๆนะครับ อันนี้ก็เป็นโน้ตบุ๊ก gaming 1ตัวถ้าเราจะพกไปใช้งานข้างนอกนะครับ ก็พูดไปเยอะแล้ว เดี๋ยวเราไปลองดู performance ในการทดสอบ MSI Katana เครื่องนี้ดีกว่าว่าแรงขนาดไหนจัดเต็มสเปคมาขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับสำหรับคาตานะเครื่องนี้นะครับ ก็จะใช้ CPU เป็น Intel Core i7 12700H ครับ เป็น 6P Core 8E Core 20 Thread ด้วยกัน ในส่วนของตัว RAM เนี่ยเป็นแบบ 16 กิกนะครับ bus 3,200 ถือว่าเรียกว่าเครื่องนี้ค่อนข้างจัดเต็ม Performance ครับ จะได้ Single Thread เนี่ยอยู่ที่ 719 แต้มครับ Multi Thread เนี่ย 6,982 แต้มเลยทีเดียว จริง ๆ มันได้ 7,000 กว่า แต่ก็พอ test ปุ๊บมันก็ลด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 ลงมาตามนั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวการ์ดจอครับ เป็นตัว RTX 3070 Ti Laptop นะครับ ซึ่งการ์ดจอตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นในรูปแบบตัว TGP เนี่ยอยู่ที่ 105 วัตต์เท่านั้นก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบตัวเต็มนะครับ ก็ยังคงเป็นตัว Max Q อยู่ดี ในส่วนของตัว Cinebench R20 ครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 4,195 แต้มด้วยกันครับ และในส่วนของตัวคะแนน PC Mark 10 นะครับ test ระบบรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีกับตัวโน้ตบุ๊ก gaming ครับ อยู่ที่ 7,061 แต้มด้วยกัน และในส่วนอย่าง 3D Mark Fire Strike นะครับ ได้คะแนนไปถึง 21,193 แต้มครับ และในส่วนของตัว Time Spy ครับ จะอยู่ที่ 8,846 แต้มด้วยกัน และในส่วนของตัว SSD ครับ จะอยู่ที่ 3,597 แต้ม write อยู่ที่ 3,459 แต้มนะครับ แล้วก็ Random 4K เนี่ยสูงถึง 72 ผมมองว่าตัว M.2 ที่ทาง MSI ให้มาเนี่ยเป็นสเปคตัวที่ดีมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลองทดสอบเล่นเกมกันเลยครับ ลองดูกันกับ Forza 5 นะครับ ผมปรับเป็น Full HD Frame Rate เนี่ย unlock ไป 240 เฟรมเลย แล้วก็ในส่วนของกราฟิกเนี่ยจะอยู่ระดับ Extreme หรือว่าปรับสุดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวลอง benchmark กันดูครับ มาครับผมก็การทดสอบเนี่ยได้ frame rate อยู่ประมาณ 82 83 เฟรม 74 เฟรมนะครับ สิ่งที่ผมอยากให้ดูเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของความร้อนมากกว่า CPU ตอนนี้ร้อนอยู่ประมาณ 82 องศาเท่านั้นครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นพัดลมแบบโหมด auto นะครับ ก็จะมีแกว่งขึ้นแกว่งลง เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มรอบพัดลมนะครับ frame rate 78 อุณหภูมิเท่านี้นะครับ 3 2 1 เพิ่มครับ นี่พอปรับรอบพัดลมเพิ่มขึ้น frame rate เฉลี่ยเหมือนจะแอบสูงขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว CPU เนี่ยก็จะโดนคุมอุณหภูมิได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าพอเราปรับรอบพัดลมสูงขึ้นเนี่ยเขาจะเร่งประสิทธิภาพของอุปกรณ์เพิ่มขึ้นด้วย อุณหภูมิเลยดูไม่ได้ลดลงเยอะ แต่ว่าได้ประสิทธิภาพโดยรวมหรือว่า frame rate เฉลี่ยเนี่ยสูงขึ้นนะครับ ซึ่งวิธีการปรับก็แค่กด FN แล้วก็ลูกศรขึ้นนะครับเขาก็สามารถเร่งรอบพัดลมได้แล้ว เดี๋ยวเราไปลองดูผลการทดสอบคะแนนกันดีกว่าไปก็ frame rate เฉลี่ยนะครับได้อยู่ที่ 79 frame rate ด้วยกัน ซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงมากกับกราฟิกระดับ Extreme ก็ไม่ต้องแปลกใจเลยสำหรับการ์ดจอตัวที่เป็น 3070 Ti ครับ อ้าวผ่านสายไฟแรงสูงได้ไงอ่ะ เกมไม่สมจริงนะครับ ลองทดสอบเกม SCUM กันครับ ก็นี่ผมปรับกราฟิกเรียกว่าค่อนข้างสูงมากนะครับ นี่ดูตัวเลือกครับวิดีโอ Full Screen Full HD ครับ กราฟิกคุณภาพระดับ High แน่นอน การ์ดจอขนาดนี้ CPU i7 ขนาดนี้ ยังไงก็เล่นได้ครับ โอ้โห 80 กว่า frame rate นะครับ แรมเครื่องก็ใช้ไปประมาณ 12 กิกนะ แต่ถ้าถามว่ายังสามารถปรับกราฟิกสูงกว่านี้ได้หรือเปล่า เป็นแบบระดับ Epic นะครับ ก็บอกกันตรงๆ เล่นได้ครับ นี่ โอ้โห การ์ดจอขนาดนี้ยังไงก็เล่นได้อยู่แล้วนะครับ ความคมภาพอะไรต่างๆ ถือว่าสวยงามมากสมกับเกม SCUM จริงๆนะครับ ใครที่แบบ อยากได้โน้ตบุ๊กเล่นเกมแรงๆสักเครื่องนึงอะ เนี่ยเลย เครื่องนี้ตอบโจทย์ครับ ลอง PUBG กันดูนะครับ Full Screen Full HD Graphic Quality แบบ Ultra นี่ 150 กว่าเฟรม ไม่ธรรมดา 150 160 เล่นได้สบายนะครับ แต่ความร้อนแอบตกใจนิดนึง ความร้อน CPU ขึ้นมาถึง 97 96 องศานะครับ อันนี้ก็ถามว่ามันมีปัญหาอะไรไหม ไม่มีอาการกระตุก ไม่มีอาการสะดุดนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไป CPU Intel เนี่ย ผมลองไปเช็คที่หน้าเว็บไซต์เขาบอกว่ารองรับสูงสุดได้ความร้อนถึง 100 องศานะครับ ดังนั้นตรงนี้ยังถือว่าเป็นจุดปลอดภัยของ CPU ตัวนี้อยู่ frame rate ทำออกมาได้ ถือว่าค่อนข้างดีนะครับเนี่ยวิ่งได้แบบชิลๆนะครับ ส่วนถ้าใครเป็นสายปั่นเฟรมนะครับ ต้องการปรับแบบ very low นะครับ ต้องการเฟรมเยอะๆ นี่เลยครับ 200 กว่าเฟรมเล่นได้สบายครับ นี่ 180 190 2 300 ชิวอะเอาเป็นว่าชิลแล้วกันสำหรับเกม PUBG ประมาณนี้ 3 เกมน่าจะเห็นกันนะครับ ลองเล่น Call of Duty Warzone กันนะครับ อันนี้ก็ปรับกราฟิกสูงสุดเลย Full Screen Full HD กราฟิกทุกอย่างสูงสุดนะครับ เปิด DLSS แบบ Ultra Performance แล้วก็ในส่วนของ Ray Tracing เปิดเหมือนกันนะครับผม Frame Rate ครับ คือผมมองว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กสเปค gaming ที่แบบมันเล่นได้ทุกเกมอ่ะกล้าพูดว่าเล่นได้ทุกเกม แล้วก็สามารถปรับสุดได้ทุกเกมจริงๆนะครับ เรื่องของการจัดการความลื่นอะไรต่างๆ แรม 16 กิกเพียงพอครับ เล่นได้ในยุคนี้ ส่วนเรื่องของความร้อนถ้าสมมติเจอเกมไหน ๆ ที่มันกินสเปค CPU เยอะ ๆ มีการโหลดเยอะ ๆ เนี่ย ความร้อนจะแตะอยู่ในช่วงประมาณ 95-97 องศานะครับ แต่ถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่ได้เป็นอะไร สามารถเล่นใช้งานได้ไม่มีอาการสะดุดกระตุกแต่อย่างใดครับ จบไปแล้วนะสำหรับการทดสอบเจ้า MSI Katana GF66 นะครับ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวเลยนะ คือ performance อะไรต่างๆ เนี่ยไร้ข้อกังขาจริงนะครับ แต่ว่าซอฟต์แวร์ของทาง MSI ที่ออกแบบมาเนี่ยอาจจะรู้สึกใช้ยากเล็กน้อยนะครับ อาจจะต้องเรียนรู้ก่อน เพราะว่ารอบนี้คือทาง MSI เนี่ยมีการอัปเดตซอฟต์แวร์มาค่อนข้างเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นตัว BlueStack เอยไม่ว่าจะเป็นตัวคอนโซลเอยหรือว่าการปรับแต่งตั้งค่าในเรื่องของคีย์ลัดนะครับ เครื่องนี้ให้คีย์ลัดมาค่อนข้างเยอะ ดังนั้นถ้าสมมุติใครบอกว่าต้องการใช้งานให้แบบเครื่องนี้เต็มประสิทธิภาพตอนซื้อไปเนี่ยอาจจะต้องศึกษาพวกคีย์ลัดอะไรต่างๆก่อน เพราะว่านี่กด FN ปุ่มเพียบปุ่มเพิ่มหรือว่าจะเปิดตัว Crosshair นะครับเนี่ยเห็นนะสามารถเปิดได้ง่ายมากนะครับ คือแค่กด FN ลง FN เพิ่ม เวลาเล่นเกมเนี่ยอย่างเกมแนว PUBG เกมที่ผมเล่นเกมพวก Sniper นึกออกใช่ไหมผมจะหาปากกามา mark จุดตรงกลาง ตัวนี้ก็ไม่ต้องใช้แล้ว เนี่ยคีย์ลัดเขาเยอะนะครับ คือซอฟต์แวร์มีเยอะ ฟังก์ชันมีเยอะ แต่เราก็ต้องเรียนรู้ซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับ จะให้ผมมาสอนทั้งหมด 100%เนี่ยวันนี้ไม่จบแน่นอน คือมันเยอะจริงๆ ใครที่ซื้อไปแล้วลองเล่นดูนะครับ แล้วมันจะทำให้ชีวิตคุณใช้งานได้แบบง่ายขึ้นเต็มประสิทธิภาพมากขึ้น เครื่องนี้นะครับพูดไปเยอะ ราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 71,990 บาทครับ ถามว่าแพงไหมกับสเปคขนาดนี้กลางๆ สมฐานะ ผมใช้คำว่าสมฐานะแล้วกันไม่ถูกไม่แพงนะครับ แต่ใกล้และ Commart ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเทปนี้จะ on air ทัน Commart หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวน่าจะมีราคาโปรโมชั่นราคาพิเศษ แล้วก็พวกของแถมต่างๆ ก็รอติดตามแล้วกัน แต่เท่าที่ผมทราบมาเนี่ยเขาจะมีแถมกระเป๋า backpack ด้วยนะครับก็รอดูกันนะครับ โดยต้องบอกนิดนึงนะครับถ้าสมมติใครอยากจะซื้อจริงๆเนี่ยแต่ว่าตัวนี้งบมันสูงเกินไปสเปคสูงเกินไปเนี่ยตัวเริ่มต้นราคามันจะอยู่ประมาณแค่ 43,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับก็ลองดูกันได้ครับสำหรับวันนี้ทางผมต้องเบกซีเมทีขอตัวลาไปก่อนต้องไปตีดาบก่อนนะครับผมคาตานะเดี๋ยวสงครามจะมาแล้วแล้วครับสวัสดีครับ แรงจริง